ตาย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อปพรคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้น้องคำกับไปหาจีหล่อมาพี่น้องเอ้ย หาขุดจีหล่อมาแล้วบ่มีแนวกินปั้นข้าวเช้าเฮาก็เลยไปขุดจีหล่อมามื้อนี้ ตอนเช้าๆเขาไปขุดในแถวข้างเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย จีหล่อโคก แต่แมงจีนนมาตัวหนึ่ง พี่น้อง จำเอาลง มันดีดเจ็บเจ็บปวดเจ้าเจ้าเล็บมันดีด ก็คือสิเจ็บ ตัวผูนี่มันแห้ง อันนี้เห็นแก็บบ่มีบ่เนย บ่มีหยังปั่นข้าวเช้าเขาก็เลยไปขุดจีเหล่ามาสู่เขา เขาเอื่อยกินเนาะ กินข้าวแรกก็สิลงไปหาซอยเพิ่นดึงกะไปเลยเฮากับพาออกไปหาขุดจีเหล่ามา ยังบ่ได้แล้วนะหมูง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย กะก็ดึงยาก กะก็ดึงยากยาก ไปขุดแถวข้างเทียงนี่ ควายมันกำลังอันพอฝนตกมันกำลังเห็ดควายใหม่ จีโป้มบ่สิไทยเพิ่นเอิ้นจีโป้มบ่เลยจีเหล่า เป็นห้องใต้ดินก็ แล้วเนาะ เป็นอะไร ควายมันยังบ่ไข่พอดีแบบ เดือนเก้าเดือน10พอแล้วมันจังสิไข่เบิ่งทรง พอดำเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ ยังมีอยู่จีหรอ หมากไข่ ก็สิง่ายห้างปรุงไข่ไว้แล้วเดือนหกเดือนเจ็ดมันก็เป็นอีกแล้ว เดือนห้าเดือนหก ร้อยเบิ่งดูร้อยหมักเดี๋ยวไม่เค้นหน่วยหนึ่งนะคะร้อย เอาน้องไอคิวออกมาหน้ามัน รู้สึกว่าตุ่มเพิ่นก็ยานั่นแหละ เมื่อก่อนน่ะเป็นตุ่มลายอยู่ บัดเดี๋ยวนี้ก็ผ่อนลงแน่แล้ว เพราะว่าน้องคำอาบหว่านกกหญ้าหยบเนาะ บ่แม่นหว่านนะพี่น้องเอ้ย กกหญ้าน้ำพี่หมอบ กกหญ้าหยบให้เพิ่นอาบ พอสักพักอาบสองมื้อสองเทื่อแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น เอาหมากเล่นไม้กินกับป่น น้องเสือ เสียงนางเสือน้อย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนตอนเที่ยง หัวสังกะสีมันแห้ง มาพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เติบเนาะ ตัวใหญ่เติบพอเลย มีแต่ตัวผู้ ส่วนหลายเสียแต่ตัวผู้ ตัวแม่บ่ค่อยมีเนาะ ตัวแม่ ตัวแม่มันอยากอ่อน เอาไปสิมาขั่วก่อนบัด น้องตอนนี้กำลังสิขัวจิหล่อเนาะปะลุง กำลังสิขัวจิหล่อตอนนี้ก็ได้กับบ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เอาสิป่นแน่มันบ่หลาย ป่นกินกับหมักเรียนใหม่จักหน่อย สงสัยเสียน้ำลายไป ป่นจิหล่อเออขัวจิหล่อ เด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยเอิ้นมาใส่ ใส่ผงชูรสลง เกลือ เกลือใส่ ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อข้าวเช้าน้ำกัน
ป่นจิหล่อขัวจิหล่อ
คนที่รอ
ข้าวสวย
มักเล่นไม้แล้วก็แจ่ว
ออกแล้วเนาะ ออกแล้ว
มักเล่นไม้หมากหนึ่ง แม่น
มามา
สบายดีเด้อพี่น้อง
พาแม่แม่เนยมากินนำกันนะ
มากินน้ำมันเลยมามา
แม่ผมคือ
ป้านกินอยู่เฮือนนะ
มันจะบ่หิวกินโลก
มันเขาไปกินกับสนาม แก้วเห็ดออกได้บ่นี่
แม่น
มามามา
เสื้อน้อยพอนอน ดิ้นดาวๆ
นิดหน่อยที่พอดีคักพอดีหยาบๆนิดหน่อย
แม่น นี่ไงกำลังไปจ่อไปจักหน่อย มันมีลายพ่วงอยู่
ทำหมาทำช่องนี่
แล้วเอาเบี้ยมาปลูกรวมเหมือนไม้โบราณบ่
ของเขาต่อ
โอ้สุพ่อแม่มาจากหมากดก
แซ่บคือกันนี่บ่
แม่นคืออันนี้เพิ่นเอามาอยู่เมื่อน่ะก็ซ้ำหน่วย
มึงก็ด้วยทำหน่อยกิน
กินข้าวนำกันเด้อปลาลุงเด้อก็สิหกแน่เพราะว่า เสียแค่ยาวโลกะอะไรเฮาตากไว้อย่าฝนตกห้ามเมื่อคืน มากินข้าวในไอคิวเด้อ ยิ้ม กินข้าวในไอคิวเด้อปลาลุง
อืม วางเด้อ
เอาล่างของมัน
อ่ะกล้วยกล้วยกล้วยเอื่อยกล้วยเอื่อยเด้อ กล้วยเอื้อยเนย
ป่นกับปลา
แดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เพื่อหลายคนป่นกัน
คือผมเขานอนเขาบ่ชอบบ่ได้ นี่เชียวยังเราเดี๋ยวตื่นเนาะ
แม่อยากเพชรไปจักป่นกัน มาเด้อมากินข้าวเด้อพ่อน้องนัดเพิ่นกำลังมา กินข้าวยามเช้าพี่น้อง
ไม่ควรที่รอ
มันคือจักหญ้าจากเหรียญเขา
แม่นเป็นกูจัง อะไรพี่น้องคลินี้น้องคำสิแลมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาหลายๆเด้อ พบพ้ออันคลิปต่อไปพี่น้อง
อยากนั่งเบิ่ง
เออคิวอยากกระนังเบิ่ง นางเบิ่งแม่คิวอยากกะ พ่อใหญ่จอยกับสิพาลงดำนาไหม
บายยานั่นนะ ข้าวเบาตีบายยานั่นนะ
ไปทำตัวเองก็
ว่า
ดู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 